สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะกับสภาพี่น้องมากินข้าวเช้าก่อนค่ะแม่ซื้อเนื้อออกมามื้อนี้ค่ะ นี่ ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะกับแจ่วขมแล้วก็ผักสดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้อยค่ะ ลาบเนื้อขม
อืมครับสวัสดีครับคุณหมอดำครับ
มาเด้อพี่น้องจะแซ่บแล้วค่ะ
สองจานเลยครับอืม
อืม
พริกบ่ถือหาใครบ่
<laughs> พริกค่ะ เห็นลาบกับมันเห็นลาบบ่ได้สะเสริมต้องนึกถึงพริกกับน้ำปลาแล้วได้เป็นอีหยังบุนี่ขนาดแม่ลาบรสลาบรสจัดจัด
ติดวงติดสดติดวง
ลาบจัดจัดแล้วก็ยัง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หามากินข้าวน้ำกันเนาะค่ะบัดนี้
มาครับพี่น้อง
มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้องแซ่บๆค่ะไอ้พ่อกับอันนี้
เอาเลยครับ
เพิ่นมาเบิ่งงัวให้ค่ะกันได้เลยมากินข้าวน้ำกัน
สวัสดีครับ
มาเบิ่งงัว
อืมหอยหิน
พระอื่น ออกกล่องแล้วมึง
เอากอง
อืม
หอยหินอ่ะ
พี่น้องมันฝากหามันแต่ว่า ซื้อเนื้อที่ไหนค่อยได้เนื้อแซ่บสั่น
ใบพายคือเบี้ยวสิได้เบี้ยวสิซื้อใบบัวไม่ใบพาย
กูบอกซื้อใบบัวไปก็มา
ไม่ไร
อืม
อืมไพ่แมนกัน
ไม่ไรกินบ่
ไม่ไพ่กัน
เนี่ย
วันว่าก็งง
มันค่อยไปเด้อ ไม่ไพ่แท้
ไม่หาย
ไม่แล้ว
ใบบัวเพิ่นก็หาเอิ้นเนื้อเนาะ
อืมมันมันมันเป็นใหญ่สิบ่ะ
ไป ไปมา
เอามาปังเนี่ยมา
ทั้งม้วนนัวทั้งม้วน
ดีต้องขอนะปั๊มแบบนี้เราบอกว่านะ พอกินนะ เอาไว้กินนี่มันคอแซ่บ
ทำยังไง
ผมว่า ผมว่าอะไรครับรอยเนี่ย
ๆผมว่า ร้อยแปดสิบ
มันคอยมันสิหายไป
ว่าแปดสิบแปลว่าเป็นเบาหวานแล้วมั้ง
มันเกินมา
ร้อยสามสิบนะเขาว่าพอดี ร้อยแปดสิบ ความดันเนี่ยความดันร้อยเจ็ดสิบแพงครับ
ใครนั่นเนี่ยเนาะ
เนี่ยใบวีเนี่ยหนังแซ่บขโมยเขาว่าน่ะ
บ่
ใบวี
อืมอืม
มีดำโล้นตัวนึง
อะไรแม่
ท่านเขาบ่ติ
หันเขาว่าเนี่ยใบวีแซ่บ
เห็นมันซอยจุแล้วเป็นแซ่บเนาะ
ไปดีป่ะเนี่ยเหนื่อยเหรอ
แล้วแหละ
โอ้ยแซ่บหมดน่ะสม
มันหมักเนาะ
มักเนาะ
อืม
เนี่ย
แต่กินมันมีแก้วไปกินนะสมมา
ก็อินกินเยอะป่ะ
นี่เนาะ ท่านมีแก้ว มันแก้ว
เนี่ยดิมนี่มา
นะเห็นมันต่อยวิ่งตีนั่นน่ะ ยังไง
เต๋า
อืม
ไปเจ้ามันสวยแล้วมันหิมลงเนี่ยคนๆแล้วก็คุยเลย
บ่กินแล้วแบบ งาม
เจ้ามักเจ้ามักอย่างนี้
อืม แซ่บว่ะจะมาผมมา
อืม ใส่ผักชีเข้าไปพี่น้องกินแล้วค่ะ นี่
เพิ่มพริก
อันนี้ใบบัวบกนะค่ะ
อืม
ผักนอก
เพิ่มน้ำตาลเข้าไป
หวาน
บ่ต้องมาถามของวันเลย
ยันน้ำตาลนะมันมียันอ๋อมียัน
อืม
ยันเขาได้เขาได้ยาดีแล้ว
ผักนอกบ้านเฮา
เห็นไหม
นี่นะครับน้อง
<laughs> คือมังงามอ่ะ อืม
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ากินข้าวกัน ตอนนี้ออก ลืมตั้งใส่ละทิบเขา
อะไรของพ่อ
ทิบเขา
เป็นหยัง อืม
แก้วตักใส่ลาบเลยดิ
<laughs> แก้วแล้วเนี่ยนะแก้วรวยเลิกเลิก
เผ็ดปะ เผ็ดปะ
เห็ดแตบ
เฮ็ดพริกเลยเฮ้ยขายเต็มพริก ปอปออยู่เลย
ถุงง่ายๆก็กินเกือบหมดนะข้างความมือได้อยากกินลาบอีดี มันเป็นอย่างบุกกับบักพริก
นี่ฮะ
อืม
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 นี่
ไอ้งงงมันเลย ได้เห็นอยู่
มักเป็นยังเจ้
มักมัก
ถูกรถป่ะ
ก้อยเนื้อนะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ น้ำบุญน้ำงาน ลาบเนื้อ
ก็เดินทางเลย
ขาดแต่จุ่มถก
เอาไปไปก่อน ไปเดือนนึงก่อน
ไปสลอไปสลอหาอยู่ไปนะ
นี่คือไงมัน เอาใครแต่
บ่ไปต้มวันนี้ไปกับผมไม่ปลุก
บ่ยันเนี่ย
บ่ไม่บอกง่ายถูกไปบ่
บายกัน
ไอ้แต่ก็อยากขายด้วย
อ๋อ
อืม
คือว่าแม่
ตามหาบ่ทำ
ไปเหรอ
ไม่ไป
ไงเราบ่ได้แพงยังวะ
บ่
ตัวน้อยๆนุ่มๆได้แพง
จำจำหน่อยไปไหม
อืมไล่ละ เช้าไปแล้ว มึงจะ
นะ
หน่อย
อืม
เดี๋ยวมาได้แล้วครับ
แต่เมื่อมันนั่นสามตัว
อืม
บอกเขาบ้างเลยเอาตัวแม่นะ
ฮะ
คือตัวแม่ขายคือตัวแม่
ไอ้โทรศัพท์บอกเขาบาเดียวนะ
เนาะ
อ่ะเด้อพี่น้อง
บอกเขาบ้างเรื่องแรงเขาอิ่มหนาดีเขาที่นะ
นะลงบงหมด
อืมแต่ว่าอิ่ม
เราเรื่องเขาเขามา
แต่ว่า อืม
อืม
เขามากับตอนแรกเขา
อันนี้เหอแซ่บเนื้อติดมัน
ตอนบ่ายดีเลย
เดี๋ยว
อืม
อืม
ทำงวยเสียเลย
ติดเอ็นหน่อยนึง แม่เนื้ออหย่างแสบคนหาปากถาม
ถามเขาตรงนั้นเลย
เนื้อยังแสบมาหลาม
ลาบบ่ น่าสัน
ห้องไว้เท่าไรล่ะมัน
แปดหมื่น
เนื้อสันแล้วค่ะ
น่าสันไฟ
เนื้อสันแซ่บ
เขาลาบดิ
ห้องไว้เนาะ
ไอ้ละ
ขันลวก
ไอ้เสาหาก็
ลวกอะไม่พายแน่ล่ะก็
เจ็ดหมื่นหาเนาะไอ้เสาหาเนาะ
ไม่ไผ่ละกับขาหลังรถน้ำแม่น้อง
ขาลังขาลังหมองลังๆล่ะ
ไม่ได้บ่
ว่าไปซื้อไม้ไผ่เพิ่นจะรู้แล้วเด้อค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าห้องเนาะ
เจ็ดสิบห้าบ่ได้บ่ ร้อยละเสาหา
อืม
เขาบอกให้หรอ
อืม
อืม มักเอ็นอันนี้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวคือกันที่เรามีเอ็นแก้วนะ
เออไม่เห็นดีดี
บ่ได้เดือดร้อนยัง
กูก็ตุนให้ เอาตุนเองเนาะ
อืมคุณก็
ครับ กูสิ่งไหนไร
เพิ่นเห็นเจ้าเสริมกินหลายเพิ่นให้หลายบัดนี้ค่ะ
โอ้มาได้พี่น้องเลยครับ
คืออีกแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยิ้มละ
<laughs>
ก็หยอกกับยี่หน่อยก็จะโทรศัพท์
บ่
ไม่
โอ้โหแม่นแล้ว
ออกมาเลย ออกมาเลย เห็นแต่โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
อืม
เออห้องยังได้ไหมเนี่ย
เว้ยติ๊กแล้ว
แล้วครับ
ไอ้ที่เป็นก็ เป็นเจ้าวะ มัน นี่คือหมักตัง
น้าไปให้นั่ง
อืมมันรวมมือเดียวนะน้ำเนาะ
บอกว่า
หายไปเลย
บักกะว่า
ก็เป็นทั้งสันน่ะ
อ๋อ
เอาขาด
เพราะว่าเสียเป็นน้ำไอ้ลุ่มมันเนี่ย
หูขาดเนาะ
อืม
ขาด หูขาดกันน้ำอุ้มไม่นำ ยังดีเลยนะ
อ่ามันนะ
ทำมานั่น
ขอซ้อนว่าจะได้เขาแต่ขอซ้อน น้ำไม่ ไปบอกว่า เอาไปเดี๋ยวแม่คนนั้น
อืม
นี่ เราสิได้เกี่ยวอีหลีเนี่ย
บอกด้วยว่า โอ้ยแต่ห้องมันอยู่นี่แต่ผิวมันไว้ เท้าปีนี้
ลูกเขา
มันเคยมีเกลือทั้งนั้นวะ
ปีนี้ถึงโน้นหันได้เกี่ยวอีหลี
นี่อันนี้ตอนท้ายไปเขาไม่ได้นะ
ฝากถึง
อืม
ไม่ได้
เขาจะได้ลูกเขาไหล
อืม มองลูกไปตึกสะดุ้งนะ
ไม่ยอม
ข้ามันล้อมไปเดี๋ยวนี้ อืม
น้องไม่ดอก
ไม่มาใครดีนะมาใคร
อืม อืมจากน้อยในวันวัน
โอ้ยแต่ง่ายมากเลย
โอ้เราไป
ไปแล้วว่า
เราไปไปแล้ว
ไปแล้วป่ะ
เอามานี่ต้นนี่เลยเนี่ย
อืม
ของบุ๊กเข้ามาเนี่ย
อืมมากอก
อันนี้ต้นนี่เลย
น้าผล
แม่งเอามาพ่ออึ้ม
เอาแม่แบ่งเอานะ
โอ้ยไม่กินครับ
ไม่จำมา
เราจะตำห้องตำเจ้าเนี่ย ลาบใส่กุ้ง
อืม
บ่มไว้ก่อนนะ
บนสุกครับ
อืม
เอาไปขายซุ้ม
โอ้จะกินหวานดีไหม
เอาไปขายเอาไปขายซุ้มขายกุ้งเนาะ
มีน้ำตาล
แม่ ตุ้มหากุ้ง
มึงขายกุ้งเอาไป
เคยแบบ
แถมให้เพิ่นอันนั้นไว้
งาน
กุ้งสามบาทแถมให้เพิ่น
อืม
<laughs> รัดลงไปเลยไหมเพิ่น
เอาก็คือมาใส่ลงไปแล้วเหรอ
อืม
ฮะ
เพิ่ม
เออ
เอาคือฮอดพุ่นน่ะเกี่ยวลุ่มบ่
อิ่มแล้วพี่น้องบัด
อ่า
เอาคือเก่งแล้วเรา
อินมาเพิ่มบ่วันไหม
เออแล้วก็สิไปได้อยี่หรอกว่างัวงัวย่างจนเปลี่ยนแล้วน่ะ
เออ หัวเราไปหัวเจ้าดิบ่ได้ดิ
อืม
ไปบ้านนี่
ใหญ่นี่ไปโม่ บุกก็ไม่
ดื้อหลายแล้วบ้างให้ไปน้ำมู
บุกก็ไม่พกเสียทีน่ะไปไหนน่ะ
อืม
บุญอะใส่กันบ่บ่มือเหมือน
ไม่อย่างนั้นเนี่ย
มือแรกมันยานเนี่ยมือแรก
อืม
มาจะสองมายานเลย
เขาเรื่องงัวค่ะ
อืมมาดี
อืม
ว่าจะได้กินซุปไม่ได้กินซ้ำเนาะ
เอาตัวสีแล้วเลย
ตายแล้วมั้ง
เอาตัวสีป้านี่แล้วเลยเนาะ
อืม
เอาว่าปีนี้ จะเรียกอีกโดนนี่เราเสียงานอีก
บ่ขึ้นอยู่บ่บ่บ่ขึ้นแล้วล่ะ <laughs> บ่ละ
ไปเรื่องนะ ในหน้ารักนะเราก็ไปเรื่อง
ไม่ใช่หรอก
หน้ารักมันไม่ได้ในไทยที่มันบอก
หมดเลย
เอา
เอากับหน้าคุตัวเริ่มเลย มันเท่ากล้วยไปเลยนะ อะไรกันบ้างทั้งนี้ดิ
ชิมดูหน่อยนะ
รอเขาคน
มันสุกคักนะแต่ว่า
เอาเห็นบ่รอเขาคน
แต่มัน อันสุกคักๆเสียบดูดิ
รอเขา
เสียบดี
ทาง
อืมอิ่มแล้วพี่น้องอืม
หนองบก หน้าทวนน่ะสุดหน้าทวน
นับมันนี่นะเออ
เลี้ยวไปทางอยู่ข้างน่ะ
เอาพักไป
เอามันบ่
อ่ะ เอาตัวเริ่มจะเบิ่งจังหวัด
มันไปดิ
พอแล้วค่ะ
เอากูเลย
โอ้
มันข้าวเนี่ย
คุณบ่
น้องสมคนให้
นี่คุณบ่
เจ้าอะไรขึ้นมาทางนี้
พอแล้วบ่
แล้วเจ้าก็
พอแล้ว
มองยากินไปดีนะ
เออ ผมจะได้ไปนะต่อไป
บัดนี้รักหนกว่าเนี้ยจังน้อยเขาเจ้าว่าไปเขาจะให้ทิ้ง
อืม
อืม
ถาม
คลิปนี้นะค่ะจะเสริมกับหาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันละค่ะบัดนี้อิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อยเนื้อแซ่บๆเนาะค่ะมื้อนี้พอดีกันนั่นแหละแม่ซื้อเนื้อออกมาค่ะพออิ่มมากินข้าวน้ำเนาะค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะกินข้าวซุ้มกันยามมื้อเช้าพี่น้องซึ่งในก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าเสริมและกับครอบครัวได้ไหมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ